สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ FC เนาะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ ที่กกอกนะครับ FC เนาะ ที่หน้าบ้านลุงนะครับ FC เนาะ นี่นะครับ ฝนตกนะครับ FC ฝนตกนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะตกหนักหรือเปล่านะครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ FC <coughs> โอ้ พี่น้องนะครับ FC อีดากดำมาคุ้ยขยะอีกแล้วนะครับ FC ไม่มีทางไปถึงกับคุ้ยขยะเลยพี่น้องนะครับ อีดากดำนะครับ FC เนาะ นี่นะครับ ฝนนะครับ FC ก็รินนะครับตอนนี้ ก็ล็อกกุญแจอยู่นะครับ FC เนาะ โอ้ย อีดากดำนะครับ FC เข้าไปคุ้ยขยะถึงด้านในเลยนะครับ นะ บรรยากาศตอนเช้านะครับ FC ฝนก็ตกริน ใครนะพี่น้อง อีตาซอหรือเปล่าพี่น้อง หลังคาแดงก็จะเป็นบ้านตาซอนะครับ บรรยากาศตอนนี้นะก็ฝนก็ตกยิบตกรินแล้วนะครับ FC เนาะ กระปูกระป๋องอะไรนะครับ FC นี่ กระป๋องน้ำมันเครื่องนะครับ FC หมดแล้วนะครับ <coughs> โอ้ เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ <coughs> ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ FC ก็รินมาบ้างนะครับ FC รินมาบ้างนะครับ หญ้าก็รกหมดแล้วนะครับ FC แถวนี้ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ FC ทุกๆ ท่านทุกๆ คน ตอนเช้านะครับ เงียบกริบนะครับ FC ตอนนี้ก็ 6 โมงนะครับ FC 6 โมงแล้วนะครับ น่าจะตกอยู่นะครับวันนี้เนาะ หรือจะตกแรงไม่แรงยังไม่รู้นะครับ FC แต่รินแล้วนะครับ FC ลงเม็ดแล้วนะครับวันนี้นะครับ ที่กกอก ก็อยากให้ FC รู้นะครับ ว่ากกอกเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ FC เป็นตำนานไปแล้วนะครับ FC เนาะ <coughs> บ้านก็ผมก็ย้ายให้หมดเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่บ้านหลังนี้นะครับ FC เดี๋ยวจัดให้นะครับ FC ไม่นานนะครับ FC หลังนี้ก็ <laughs> จะจัดการให้นะครับ FC ใหญ่ยิ่งแค่ไหนยิ่งชอบนะครับ FC ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ FC โอ้ พี่น้องเอ้ย นกนะครับ นกกาก็บินออกจากรวงรังแล้วนะครับ FC เช้าแล้วนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ FC บ้านกกอก ทางบ้านนะครับ FC นี่ อันนี้คือต้นชะโนดนะครับ FC นี่ ที่ลุงได้เอามาปลูกไว้นะครับ ข้าวก็เหลืองแล้วนะครับ อร่ามแล้วนะครับ FC เนาะ ฝนก็ตกรินนะครับ FC ยิบยิบยับยับนะครับ น้ำก็ยังเหลืออยู่นะครับ FC พอได้ลอยกระทงอยู่มั้งนะครับ FC นี่ ข้าวก็เหลืองแล้ว รอเกี่ยวนะครับ FC คนเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวนะครับ FC นี่ ข้าวก็เหลืองแล้วนะครับ FC รอเกี่ยวนะครับ FC ที่ทุ่งนานะครับ หลังบ้านลุงนะครับ FC เนาะ ทุกๆท่านทุกๆคน ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ FC <coughs> ถ้าหลังลอยกระทงแล้วน้ำก็จะไม่เยอะนะครับ FC ก็จะแห้งหมดนะครับ FC เนาะ ทุกๆท่าน 6 โมงนะครับ FC ตอนนี้เนาะ ฝนยิบๆ นะครับ FC นี่ นี่นะครับ ลงเม็ดแล้ว น่าจะไม่แดดนะครับวันนี้เนาะ บรรยากาศล่าสุดนะครับ FC เนาะ ตอนนี้ ไม่มีแดดนะครับตอนนี้ ฝนกำลังจะตกนะครับ แต่ลงเม็ดแล้วนะครับ FC พอดีขี้ดินลายนะครับ 6 โมงนะครับ บรรยากาศ 6 โมงเช้า นี่นะครับ FC บรรยากาศเนาะ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้ม กกอก